สวัสดีครับ พบกับตีนะครับเซลล์ฟอร์ดไซส์ดาร์บี้เจริญนครนะครับวันนี้ผมจะพามาชม รถ Ford XL Plus เกียร์ manual 6 speed นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ชุดแต่งนะครับเป็นตัว FORD Sport Ford นะครับ เป็นสีดำตัดแดงนะครับพร้อมไฟ3ดวงนะครับ แล้วก็สกู๊ปด้านหน้าเป็นรูปแรดนะครับหรือจะเป็นรูปม้าก็ได้ครับผม นะครับ แล้วก็ซุ้มล้อตัวนี้นะครับเราไม่ได้เจาะรถนะครับเราติดด้วยกาวนะครับ แล้วก็ ตัว กันรอยตรงนี้นะครับ เราแต่งให้เลยนะครับแล้วก็ราวหลังคา นะครับแล้วก็ โลบาร์ด้านหลังนะครับเราติดให้เรียบร้อยเลยครับผม แต่คันนี้เรายังไม่ทำแม็กนะครับ รอแต่งอยู่นะครับผม แล้วก็กันชนท้ายนะครับตรงนี้เราแต่งมาให้แบบนี้เลยนะครับ มาชมรอบรถได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นภายในตัวรถนะครับ เบาะแคปไม่ต้องกลัวนะครับเราแถมให้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ10นิ้วครับ แล้วก็หน้าจอตรงนี้8นิ้วครับผม มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้จะเป็นปรับความสว่างแล้วก็ไฟออโต้นะครับผม ทีนี้มาพร้อมกับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ เป็นไงบ้างครับโปรโมชั่นที่ผมแนะนำไปอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมว่า ครั้งหน้าผมจะพามาพบกับโปรโมชั่นอะไรอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ